สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ ก็จะพาไปทาน SUTAMINA-TEPPANN ค่ะ
SUTAMINA-TEPPANN hakata ironman。
ร้านจะอยู่ตรงสุขุมวิท51 ค่ะ อาหารนะคะก็คือหมูผัดผักกระทะร้อนค่ะ สูตรฮากาตะ แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมข้าวนะคะกับซุปมิโซะค่ะ แท่งไม้เล็กๆนี้นะคะสำหรับรองใต้กระทะค่ะ ใช้เพียงแค่อันเดียวพอนะคะ เพื่อให้กระทะมีความลาดชันค่ะ ข้าวของที่นี่นะคะมาจากฮอกไกโดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องปรุงค่ะ อันนี้จะเป็นผงกะหรี่นะคะ อันนี้จะมีรสหวานค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสเผ็ดค่ะ ข้าวแล้วก็น้ำซุปมิโซะมาแล้วค่ะ รสชาติข้าวของที่นี่อร่อยนะคะ ยังไงก็ลองมาทานกันค่ะ อาหารของเรามาแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็คือหมูผัดผักนั่นเองนะคะ ในกระทะร้อนค่ะ อันนี้เราก็เพิ่มไข่นะคะ อันนี้ก็จะลองชิมรสชาติ original ก่อนที่เราจะใส่ซอสปรุงค่ะ อันนี้ก็ใส่ซอสปรุงนะคะ ใส่ไปทั้ง3ชนิดเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะเอาแท่งไม้เล็กๆค่ะ วางใต้ฐานกระทะนะคะ เพื่อให้เขามีความลาดเอียงเพื่อให้น้ำมันนะคะไหลมาด้านหนึ่งค่ะ แล้วเราก็เอาเครื่องปรุงนะคะ ผสมลงไปค่ะ นอกจากหน้าตาอาหารที่ดูดีแล้วนะคะ รสชาติก็ยังอร่อยด้วยค่ะ สามารถลองมาทานกันได้นะคะที่สุขุมวิท51 ค่ะ เราก็ปิดท้ายด้วยน้ำซุปมิโซะค่ะ มื้อนี้ก็อิ่มอร่อยนะคะ กลับไปบ้านก็นอนหลับฝันดีเหมือนเดิมค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ